เดี๋ยวนี้เก่งแล้วจำราคาได้แล้ว
อันนี้จำง่ายค่ะ สั่งเยอะๆแล้วจะถูก
ยิ่งสั่งเยอะยิ่งถูกนะครับร้านนี้
สั่งได้นะคะ ปูม้ากุ้งกั้งหอยแครงหอยนางรมหมูยอไข่แดงจ้า
อันนี้ยำอะไรครับ
กุ้งสด100 บาท
พิเศษเหรอ พิเศษนี่ก็ให้แบบจุกมากเลยนะครับ
ไม่เอาเผ็ดนะคะ
เอาอะไรนะ
เผ็ดเผ็ด
เอาเผ็ด
นะคะ
พี่ได้ยินว่าเอาเห็ด
โอ้โหตัวสีแดงมา
นี่ ยั่วๆเลย
ยังไม่สั่งไหมครับ
หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่แซ่บซีดนะมะม่วงปูม้าชลบุรีนะครับ นะนี่เป็นเมนูทางร้านนะโอ้โห นี่ลูกค้าถึงกับต่อแถวเลยนะนี่เราดูวัตถุดิบทางร้านก่อนนะ นี่มีปูม้าแบบ สุกดิบ กุ้งตัวใหญ่ๆเลยนะ แมงดาตัวเบ้อเร่อเลย แม่ค้าสวัสดีครับ
ดีค่ะ สั่งได้เลยนะคะ ด้านหลังใครยังไม่สั่งเดินมาสั่งเลยนะคะ ปูม้ากุ้งกั้งหอยแครงหอยนางรมหมูยอไข่แดงจ้าปูม้าจ้าปูม้าปลาร้า
อันนี้เป็นยำอะไรครับ ยำปูม้าปลาร้า60 บาทเนาะ
ครับผม
นี่นะ
ขอคิวต่อเลยนะคะ
วันนี้พากันมาเดินเล่นนะเห็นคนเยอะก็เลยเอาซะหน่อย
โอเค
<laughs>
ของหมดหน้าร้านไม่เติม
ไม่ได้ใช้อุปกรณ์เลยวันนี้เพียวๆเลยนะ เพลงไม่มีไม่เป็นไรครับ โหดูจากแม่ค้านะเหงื่อนะ
ไม่ได้หยุดเลยจ้ะ
ไม่ได้หยุดเลยนะ ไม่ได้หยุดได้ไงเห็นหยุดไปตั้ง 3-4 วันเพิ่งจะมาขาย
อยู่อังคารพายุเข้าค้าไม่มีของเลย
<laughs>
แพง ขอคิวต่อเลยครับ คิวที่ 12 จ้า
นะวันนี้มา ดึกเลยนะครับ 3 ทุ่มแล้วนะ ก็ยังยำกันไม่หยุดนะครับ
คิวที่12จ้า12รับของนะคะต่ำกว่า12รับของเลยนะคะสีเหลืองแล้วนะ ไม่ล้านะ จ้ะ
นี่หอยแครงปูม้า100 บาทนี่ เดี๋ยวนี้เก่งแล้วจำราคาได้แล้ว
อันนี้จำง่ายค่ะสั่งเยอะๆแล้วจะถูก
ยิ่งสั่งเยอะยิ่งถูกนะครับร้านนี้
สั่งได้นะคะ ปูม้ากุ้งกั้งหอยแครงหอยนางรมหมูยอไข่แดงจ้า ต่ำกว่า13รับของเลยนะครับ
นี่เป็นยำหมูยอ60นะ
จ้า อยู่ที่13จ้ะ
อากาศร้อนนะวันนี้เนาะ
13แล้วนะ ยอปลาร้า
เป็นยำกุ้งสุก นะจะกินสุกกินดิบที่ร้านสามารถทำให้ได้นะครับ
กลางเนาะ
ขอแค่สั่งมานะ
150ครับ
ขายตั้งนานแล้วไม่รู้จักเลยแม่ค้าชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อปุ๋ยค่ะ
ชื่อปุ๋ยอ๋อน้องปุ๋ยนะ ขายไปหลายคลิปแล้วนะยังไม่รู้จักใช่ไหมครับ พี่หนุ่มก็ลืมถาม แม่ค้ายำอย่างเดียวนะ
ไม่ล้าค่ะเผ็ดน้อยกุ้งสุกมะม่วงข้าวโพด ถ้วยช้อนขอฟรีนะคะแจ้งคิวได้เลยนะคะต่ำกว่า14สีเหลืองรับของเลยนะคะ
นี่กุ้งตัวใสๆกำแบบไม่นับตัวเลยนะครับ นี่มีแถมอีก
สั่งได้นะคะด้านหล
สั่งได้เลยนะคัรับ
งปูม้าปูแป้นปูดำยังมีอยู่นะคะหอยแครงหอยนางรมหมูยอไข่แดงไข่แมงดามีอยู่นะจ๊ะ สวยเอาอะไรเอ่ยรวมได้นะสองอย่าง
ปูม้ากุ้งสุก100 บาทแบบจุกๆไปเลยนะครับ
ตัวเองเอาอะไรบ้างพี่เอากุ้งหอยแครงแล้วก็ปูม้า กุ้งสดนะจ้ะกุ้งสดหอยแครงปูม้าปลาร้าไหมคะไม่ล้าเผ็ดกลางเนาะเอามาข้าวโพดรวมกันเลยเนาะเองรับตัวด้านข้างได้เลยค่ะ กุ้งสดหอยแครงปูม้าจ้า ครับ มะม่วงข้าวโพดเหรอ เผ็ดกลางจ้ะ150ครับ
เห็นเยอะๆแบบนี้100นะ
ครับ100บาทใช่ค่ะ100
ใช่ไหมครับ
บาท มะม่วงข้าวโพดนะคะปลาร้า อันนี้เสร็จแล้วนะ ปูม้าปลาร้ามะม่วงข้าวโพด
ปูม้าปลาร้ากุ้งข้าวโพด ใช่ปะ
<laughs> ปูม้ามะม่วงข้าวโพดปลาร้า
อ๋อ
มะม่วงข้าวโพดจะใส่ฟรีราคาเดิม
มะม่วงข้าวโพดแถมนะ
ค่ะแล้วก่อนนะคะถามได้นะด้านหลังเที่ยวอะไรจ๊ะ ปูม้ากุ้งก้างหอยแครงหอยนางรมหมูยอไข่แดงไข่แมงดามีนะคะ 15จ้า15รับของค่ะเที่ยวอะไรจ๊ะ จ้ะ เผ็ดกลางเนาะ แยกน้ำกลับบ้านนะคะไข่แมงดาแยกน้ำกลับบ้านต่อจ้า ได้ค่ะเดี๋ยวมีถ้วยให้
แบบนี้จะ 60 บาทนะครับ
ครับไข่แมงดาเผ็ดกลางแยกน้ำนะคะ ได้ค่ะพี่เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งให้เอาตั๋วไปก่อนเดี๋ยวเขาจะกลับ ประกอบยำเลยล้าหนึ่งไม่ล้าหนึ่งเผ็ดกลางนะเอ้ยเผ็ดน้อย
อันนี้ประกอบ40 บาท นี่เก่งแล้วเห็นไหม
116จ้า เด้งสั่งอะไรไว้
โอ้
อันนี้ไม่ล้าเผ็ดน้อยค่ะ
ไม่เอา
สวัสดีพี่หนุ่มด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
พี่หนุ่มเมืองชล ชาแนลค่ะ เผ็ดกลางเนาะ ถ้าโมมาชลบุรีนะคะพี่หนุ่มจะแนะนำตลอดเลยค่ะต้องขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับผม
ไข่แมงดาเนาะปลาร้าไหมครับ
เข้าช่องนี้ไหมเข้าช่องนี้ไหมมานี่
ไม่เป็นไรค่ะพี่หนุ่มแยกกลับบ้านเนาะ
ไปนู่นเลย ชัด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 
เผ็ดกลางนะครับ100ครับ
นี่เป็นยำมะม่วง40 บาทเองนะน้องโม
อ๋อ ประกอบให้นะ
มะม่วงประกอบแยกต่างหากนะ
ปลาร้านะคะ มีร้านหนึ่งไม่ร้านหนึ่งนะคะ สักครู่นะพี่เน่งมีไข่แมงดาพี่เขาจดไว้ให้หน่อยเดี๋ยวเขามาโอเคค่ะ เสื้อแดงเนี่ยหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่ แม่ค้าร้านนี้กำแบบไม่นับตัวนะ
รับไม่ทันนะหยุ่มไปเลยใช่ไหมคะ
ยุ่มไปเลย
สั่งได้นะคะตัวเองสั่งแล้วเนาะอ๋อมาด้วยกัน
เมนูละ 60 บาทยิ่งสั่งเยอะยิ่งถูก
อ๋อ สักครู่นะคะ
2 อย่าง 100 3 อย่าง 150 4 อย่างก็ เนาะเพิ่มอย่าง50 บาทใช่ไหม
ใช่ค่ะ มีไข่แมงดาอย่างเดียวที่เริ่มต้น100ค่ะ
แล้วของเขาจุกมาก ใครมากินแนะนำเลยนะครับให้สั่ง2 อย่างนะ100 บาทแล้วก็จะได้จุกมาก
ชอบเสียงพิธีกร
ฮะ <laughs> เสียงพี่เหรอ
ใช่โมไม่ต้องพากเลย พากจากพี่หนุ่มนะพี่หนุ่มน่ารักมาก คิวที่19ครับ มากุ้งก้างหอยแครงหอยนางรมหมูยอไข่แดงเลยนะคะที่19 ครับ
อันนี้เป็นยำหอยแครง
คิวที่19จ้า แม่ที่19แล้วครับ19รับของนะคะต่ำกว่า19เดินมาก่อนนะจ๊ะ
แม็กชี้ไปที่แมงดาแล้วก็บอกว่านั้นคือแม็ก
มีคนขี้ร้อนหนีแอร์ได้ไหน โอ้ยปูม้าไข่ด้วย ไข่ป่ะ ไข่ก็ไม่เพิ่มราคา
ไม่จ้ะ
โอ้โหแม่ค้านี่ใจปั้มขนาดเลยนะ อันนี้เป็นยำปูม้าเหรอครับ
ปูม้ากุ้งหอยแครงค่ะ3อย่างค่ะ
3 อย่าง150 บาทนี่ น้องโมดูจุกๆเลยนี่
ดูนี่แป๊บนึง
นี่150 บาท
เขาขายกี่โมงถึงกี่โมงอะคะ
3:30ค่ะถึง4 ทุ่มโดยประมาณ
3 โมงครึ่งถึง4 ทุ่ม กลิ่นหอมทะลุแมสมาด้านนี้เลย
18 19 20ได้ของแล้วนะคะ
นี่กำแบบไม่นับเห็นไหมนี่ นี่ หอยขาวมากหอยนี่
แต่หอยขาวจริงร้านเนี้ย
Signature เลยจ้ะ
signature เลยใช่ไหม
ไม่ขาวไม่ใช่ร้านนี้แสดงซื้อผิดร้าน
แสดงว่าน้องปุ๋ยหอยขาว เหรอ หอยน้องปุ๋ยขาว
ขาวขาวแต่หอยแครงค่ะ
อ๋อ <laughs> ก็หอยแครงไงหอยขาวนี่
แครงหอยแครง ตัวเองเสื้อม่วงด้านหลังคิวเท่าไหร่คะ20หรือ21โอเคกำลังทำจ้ะ
อืม
ตักไว้ก่อนนะคะหมดแล้วหมดเลยนะปูม้ากุ้งก้างหอยแครงหอยนางรมหมูยอไข่แดงจ้า
เออมันมืดไงต้องมาวันหน่อย โอ้อันนี้เท่าไหร่ครับแม่ค้า
150จ้ะ
150นี่ขนาดยังไม่โดนมะม่วงข้าวโพดนะเนี่ย ถ้าใส่มะม่วงข้าวโพดจะไม่เต็มกระมังเหรอ
เออเยอะมากเยอะ
จุกๆกัน150อ่ะ
จ้ะของพี่แป๊บนึงค่ะ2 คิว ไข่แมงดานะ
ใครไม่ได้ 2 คิวนะครับ
นะคะ กระโปงเดี๋ยวนะป้า มัดไปก่อน ไม่ละพี่เน่งขอกระมังไป
ไปถ่ายอะไรด้านข้างอ่ะ
จ้า
เข้ามุ้ย ไก่พัดลม
แกไปลง พี่หนุ่มบอกขายแรงข้าง ระวังล้มนะ
นี่วันนี้เรามากับน้องโมมากินชาแนลนะครับ
สวัสดีค่ะดี
นี่นะ
ไม่เป็นไรเหรอไม่เป็นไรไม่เป็นไร
รวมกันมันกว่านะ ใช่ไหมน้องโม
ใช่ค่ะ
รวมกันมันกว่าเยอะนะ
อันนี้เข้าไปแล้วนะเนี่ยโอเคสำหรับมิตรภาพดีๆนะคะ หัวนี้กั้ง
เนื้อใสมาก แม่ค้าทำเร็วมาก
สักครู่นะคะ อยู่มาเลยไหมคะ คิวบอกเร็วมากค่ะ คู่นะคะ พี่เอกขอพี่กันที่ของกระดาษ
นี่เป็นยำกกั้งนะ กั้งอย่างเดียวเนาะ
กุ้งกั้งค่ะ
กุ้งกั้ง100 บาทนะครับ
แน่นน่ะพี่หนุ่มแน่น
จุกมากร้านนี้บอกเลย
ไม่ร้อนนะคะ ไข่แมงดาแยก
อันนี้ก็จะมีปูแป้นนะปูแป้นปูสะแหม
22ค่ะ
อันนี้แบบแยกน้ำเหรอครับ
ใช่ค่ะจะแยก พอแล้วพี่
นี่อันนี้แบบแยกน้ำนะครับ นี่เติมน้ำตาลเติม ปลาร้าเติมมะนาวเติมทุกสิ่งทุกอย่างนะ
พี่เอาชามด้วยเนาะ ไอ้แมงดาคนนั้นไปยัง อย่างพี่เขายำเลย ไปยังนี่แหละ เขาเปลี่ยนกันยำเลยขอถ้วยด้วยนะคะพี่รับของด้านข้างได้เลยค่ะ คลุกอะไรไหมขอด้วย จ้าไม่คลุกค่ะ
อันนี้เป็นยำอะไรครับ
ไข่แมงดาแย่ คลุกเลย
ไข่แมงดา
แมงดาเราจะมีเป็นเซ็ต น้องน้ำนี่เอากุ้งอย่างเดียวเนาะ
อันนี้ยำอะไรครับ
กุ้งสด100 บาทจ้า
พิเศษเหรอ พิเศษนี่ก็ให้แบบจุกมากเลยนะครับ
นี่เอาเผ็ดนะคะ
เอาอะไรนะ
เผ็ดเผ็ด
เอาเผ็ด
ค่ะ
พี่ได้ยินว่าเอาเห็ด
โอ้โหแต่สีแดงหน่อย
นี่ ยั่วๆเลย
ยังไม่สั่งไหมครับ เต็มมือยัง <laughs> เอาของแก้เผ็ดไปด้วยนะ เอา
มะม่วงทอดมะม่วงอย่างเดียว
อันนี้เป็นเมนู
ย่อไข่แดงค่ะ
หมูยอไข่แดงอย่างนี้100นะ เดี๋ยวเรามาปิดท้ายที่หมูยอไข่แดงน้ำปลาร้านะน้ำปลาร้าป่ะ
ไม่ล้าค่ะ
ไม่ล้านะครับแต่แม่ค้ารู้สึกว่าจะล้านะ
อุ้ยหูไข่แดงเขาแดงแดงเนาะ
แดงมาก
ค่ะ แม็กฝากถามว่าไม่ใช่ปลาร้าพระบิดาใช่ไหมคะ
ปลาร้าของพระบิดาป่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
อันนี้พระมารดานะ
พระมารดานะคะแซวเล่นนะคะ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ แต่ยังไม่สั่งไหมคะรับของแจ้งคิวเลยนะ
โอเคครับคลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับเดี๋ยวนี้ขอบคุณมากนะคร
ค่ะขอับคุณค่ะขอบคุณค่ะ
บ